วันนี้กิ๊กมีอีกหนึ่งลายเหมือนกันของ mith เนาะกับ line One Fine Day ที่ชื่อว่า Blue อันนี้เป็นน้ำหอมที่เป็นอีกหนึ่งลายของ mith ที่เขาทำออกมาแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกลิ่นที่ กิ๊กชอบมาก ปกติแล้วกิ๊กจะชอบตัว original อยู่แล้ว ตัวมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็น One Fine Day เลย ก่อนหน้านี้ ก็อันนั้นน่ะเป็น น้ำหอมที่กิ๊กแบบชอบแบบชอบมากๆ แต่ตัวนี้กิ๊กก็ชอบอีกอะ get ป่ะ รู้ว่าไม่ get หรอก แต่เราอะพยายามจะ ถามคุณผู้ชมว่า get ป่ะเพื่อทวนสติตัวเองนิดนึงเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยใช่เปล่าอย่างงี้ คือกลิ่นเนี้ยมัน จะอธิบายยังไงอะคือ มันมีความ masculine แล้วมันก็ให้มีความสาบๆขนๆ หอมๆ woody woody กลิ่นมันจะเหมือนแบบ Bleu de Chanel แต่แบบว่ามันมีความหวานกว่า แล้วมันมีความสาบ แล้วมีความขนขนขนสาบๆกว่า แต่โดยรวมแล้วคือมันหอม อันเนี้ยคือ ราคาแบบไม่ถึงพัน เธอมีเขาทำได้ไงก่อน คือมันให้ความเป็น Bleu de Chanel แต่มันจะ มีความทับซ้อนมาด้วยความเป็น fruity แล้วก็หวานๆด้วยอะไรก็ไม่รู้ และปลายๆมันจะให้ความสาบๆขนๆนิดนึง เหมือนกลิ่นมัสกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้ ประมาณนั้นอะ แต่มันมีเสน่ห์มาก มันหอม คือ ที่พูดไปมันดูมันจะดูเหมือนว่ามันจะเหม็นใช่ไหม แต่แบบว่า มันหอมอะ มันไม่ใช่เป็นกลิ่นพิสดารหรือกลิ่นอะไรเงี้ย คือมันเป็นกลิ่นความหล่อ ผสมกับ ความเป็น animalic ยังไงก็ไม่รู้เหมือนแบบ มันมีความเป็นแบบ มีความเป็นความสัญชาตญาณของผู้ชาย แต่แบบว่า เป็นผู้ชายแบบ หวานๆนะ ฉันก็บอกไม่ถูก ก็ลองไปลองดูแล้วกัน One Fine Day กับ Blue อันนี้เป็น Eau de Parfum นะ 50 มิล แต่ packaging เขาเก๋มากเด้อ อันนี้คือเป็นฝามา <laughs> คือเขาพิถีพิถันในการทำ packaging นะเว้ย เอาดีๆ นี่ ไปลองดูกันได้เนาะกับกลิ่นนี้ คือเขามีตัวที่เป็นกลิ่น white กลิ่น white กลิ่น brown กลิ่น black กลิ่นอะไรอย่างเงี้ย คือไปลองดมกันได้นะ คือมันก็มีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรในแต่ละกลิ่นของลายนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันเป็น One Fine Day ที่มันเป็นตัว original จริงๆ อันนั้นคือกลิ่นมันจะเหมือนกับ One Fine Day ที่เราซื้อกันตามปกติอะเนาะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้ บาย